mmaxtv mmaxtv
เป็นเจ้าของเจ้าของรายการเมืองไทยชัยโยนะท่านที่เคยเปิดช่อง
mmaxtv mmaxtv mmaxtv
ให้อยู่ทางโน้นนะครับเดี๋ยวพี่ปอย
mmaxtv.
แฟนๆนะครับ ชาว mmaxtv ทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมโหวตให้ผมนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผมอย่าลืม m5 นะครับผม วาสมเกียรติครับผม
พี่เป็นคนตัดน้องเป็นคนมัดแม่ขวัญตาทำไมถึงลืมสัญญา ค้างคาของสองเรานั้น เคยกินปิ้งหนู เคียงคู่ชุดด้วยกันกินแกงน้อยบางวัน น้องจอมขวัญยังทรงยิ้มหวาน
ขอ กำลังแรงใจจากผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ช่วยสักนิดครับนักร้อง คนบ้านเราครับจนๆ <laughs> อีสานอีสานลูกข้าวเหนียวจริงๆครับอยากขอให้สักน้อยหนึ่งนิดนึงก็พอครับให้ เป็นเติมกำลังแรงใจให้กับเอกกิจกรได้มีกำลังสู้ต่อไป กับ เมืองกรุง ร่ำรวยหรือยัง เจ้าลืมส้มตำตำบักฮุงบ้านเฮาแล้วบ่ ลืมป่นเขียดน้อยก้อยกระปอมหมดแล้วสินอ กินพิซซ่าแม่นบ่น้องเจ้าลืมแจ่วบองเราบ่ คนไข้
เราเตรียมโครงการดีๆนะครับให้กับคุณผู้ชมและก็แน่นอนคุณผู้ชมนอกจากได้ของรางวัลคุณยังเป็นกรรมการหนึ่งคะแนนเสียงของคุณต่อวันหรือต่อเอาเป็นว่าวันหนึ่งคุณโหวตได้ข้ามชั่วโมงนะคุณสามารถโหวตได้นะครับนี่ให้สิทธิ์คุณนะครับโหวตให้คะแนนกับน้องๆที่ก้าวเข้ามาในโครงการของเรานะใครจะติดหนึ่งในสิบนะได้ออกอัลบั้มร่วมกับ mmaxtv นั้นก็ติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผ่านทางคลื่น เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นมหาชนคนรักชาตินะครับหรือจะเป็นที่ mmaxtv ของเราที่นี่นะครับ